ว้าย เดี๋ยวสิอุยมา What the fuck ว้ายวิ่งได้ไหมอะอุ้ยวิ่งไม่ได้ด้วย ว้าย จอห์นซีนา What the fuck อู้ เอ้ยตัวอะไรอะมันเป็นตัวพืชมันมี โอเค ตอนนี้นะครับเราก็จะเล่น map ที่มีชื่อว่า map Door X Evade นะครับ ซึ่งถ้าใครที่แบบดู stream พี่บ่อยๆนะฮะ ก็จะรู้จัก2 map นี้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่ง map Door กับ map Evade เนี่ยเป็น map 2 map ที่พี่แบบชอบเล่นแล้วก็ชอบ stream มากนะครับในการ stream ตอนนี้นะก็ยังเล่นแบบ map 2 map นี้อยู่นะครับ ซึ่งเป็น map ที่แบบสนุกมากนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ fan-made เนี่ยเขาได้ทำ map ใหม่ขึ้นมานะครับ ซึ่งเป็น map ที่มีชื่อว่า map Door X Evade นะครับ ซึ่งจะมีตัวละครใน Evade เนี่ยจะอยู่ใน map Door เองนะครับซึ่งเป็นยังไงพี่ก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะลองไปดูกันว่าแบบมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ โอเคก็ let's go ฮะ โอเค ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในที่โรงแรมหรือว่าเราอยู่ใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ map ข้างนอกเนี่ยมันก็จะดูเหมือน map Doors เลยนะครับ เป็น map Doors เลยแหละ แต่ว่าตัวละครว่าเป็นผีเนี่ยที่มันจะแบบมาไล่ล่าเราเนี่ย มันจะเป็นตัวละครในอีเวนต์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นครั้งแรกกับคนดูนะครับว่า ภายในเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะพี่ก็แบบงงๆเหมือนกันนะอ่ะมันจะมี2โหมดนะครับ โหมด speed แล้วก็โหมด normal นะฮะ เราจะเอาเป็นโหมด normal ก่อนละกันเนาะ โอเคไปโอ้นี่คือเล่นรวมกับคนดูเลยเว้ย เล่นรวมกับคนที่อยู่ในเซิร์ฟเลย ไม่ได้แยกแบบเล่นแบบคนเดียวเว้ย ไม่ได้แยกเซิร์ฟกัน ก็แบบเล่นแบบสดๆร้อนๆ real ๆแบบนี้เลยอุ้ย อุ้ย map ค่อนข้างดีนะดูดิประตู auto ด้วยแบบนี้อุ้ยประตูแบบเปิดแบบดีนะ ค่อนข้างดีโอเค อุ้ยมีแบบนี้ด้วย โอ้โห แล้วแต่ว่ามันไม่มีบอกเลขเว้ย บอกเลขห้องดูอุ้ย ว้ายอุ้ยอุ้ย ทุกคนได้ยินเสียงปะ Among Us What the fuck แต่ว่าเรายังไม่เห็นหน้าตาไปเลยว่าหน้าตาเป็นยังไงตัวไอมองอุดที่มัน ไล่เรามาเมื่อกี้อุ้ยเราจะได้วิ่งหนี Seek แล้วอะโอ้ my god พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เราก็จะได้วิ่งหนี Seek แล้ววิ่งเจอเร็วมากเลยนะ ว้าย เดี๋ยวสิอุยมา What the fuck ว้ายวิ่งได้ไหมอะอุ้ยวิ่งไม่ได้ด้วย วิ่งไม่ได้ มันได้แค่นี้ อุ้ย ว้ายมันยังตามหลังอยู่เลย อุ้ยโอเคสวยผ่านแล้วครับอุ้ยง่ายอ่ะ
Nope.
แอบง่ายนะอุ้ยเราตามใครไปด้วยหนุ่ม เราด้วยเราด้วยอุ้ย เว้ย เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร อุ้ยเดี๋ยวมันเราไม่กล้าไปเห็นมันเว้ยกลัวตุยอ่ะโอเคเล่นครั้งแรกมาอุ้ยประตู50ป่ะ อุ้ย อุ้ยเอาเขาตุยเอาอุ้ย ว้า จอห์นซีนา What the fuck อ๋อมันเหมือนกับคล้ายๆกับเป็นซีใช่ปะ มันต้องหารหัสไหมเนี่ยชิบหายละอุ้ย อ๋อนี่ไงเลขมันจะเป็น4โอเคมันจะมีทั้งหมดกี่อันนะ4อันใช่ปะ5731โอเคเราได้รหัสละ5731 enter เย้ว้าว โอ้ยง่ายเกินโอ้ my god เฮ้ยจะเล่นครั้งแรกแล้วผ่านเลยไหมเนี่ย เล่นครั้งแรกได้ผ่านเลยนี่แบบฮาเลยนะเว้ยคือแบบนี้เล่นครั้งแรกจริงๆเล่นแบบถ้าชนะเลยนะโคตรเจ๋งตอนนี้เราอยู่ประตูที่เท่าไหร่แล้วก็ไปดูมันไม่บอกเลขอ่ะ เออมันให้เราอุ้ยชิบหายแล้วไฟกระพริบว้า อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
Oh my God, what the hell?
ว้าย จอห์นซีน่าเอ้ยไม่ใช่ไอชื่ออะไรอ่ะ The Rock The Rock The Rock what the fuck ดีนะแบบออกมาเห็นก่อนโอ้ตัวเดิมเลย ตัวเดิมเลยซีอุยพี่เรียกว่าซีอุยได้ตัวเนี้ย ฮัลโหล yeah motherfucker ว้าโซนิก โซนิกความเร็วเสียง มันจะไหม้ปะ โอ้มันมารอบเดียวโอเค มันจะมี ambush ไหมเนี่ย ambush ที่แบบมันวิ่งไปกลับอ่ะมันจะมีปะตอนนี้พี่ว่าน่าจะใกล้จะจบแล้วนะพี่ว่าเราเดินมานานละวิเฮ้ยชนะแน่เลยชนะปะ ชนะแล้วแหละมีลูกโป่งแบบนี้ใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ยทำไมเปลี่ยนห้องวะ ว้ายเอ้ามันไล่อีกแล้วเดี๋ยวฮัลโหลเจอกี่รอบ What the fuck แล้วตัวเดิมด้วย ตัวเดิมด้วย ว้าย โอ้ เอ้ยตัวอะไรอ่ะมันเป็นตัวพืชมันมีไอ้ใน map Evade นี้มันมีตัวนี้ด้วยเหรอมันมีด้วยเหรอไม่เคยเห็นอ่ะเพิ่งรู้เหมือนกันว่าอีเวนต์มันมีตัวนี้ด้วยไอ้ตัวต้นไม้เนี่ยต้นไม้ยิงผีเนี่ย โอ้ my god ว้าจบแล้วโอ้ my god ว้ายจบแล้วอ่ะโอเค ถือว่าชนะมาได้นะครับเล่นรอบแรกก็ชนะเลยดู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  ก็เป็น map ที่แบบสนุกดีนะเล่นมันเพลินดีนะครับก็ลองมาเล่นกันดูได้นะสำหรับ map Door X Evade นะครับเป็น map ที่แบบตื่นตาตื่นใจแปลกตามากก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้พี่รอนด้วยละกันนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับผมบ๊ายบาย see you จุ๊บหมาบ๊ายบาย